เออก็เพิ่งจะกลับมาก็เพิ่งจะกลับมา ไปมาเมื่อคืนเนี้ย อืม ทำไมอ่ะ อืม
อะไรลูก นี่พูดเลยโอ้โห เห็นเจอเห็นเจอฮะอืมอืมสวัสดีค่ะก่อน เออ
อืมอืมอืม
เออเออ
ทำไมทำไม
เออเออโวยวายแต่เช้าเลย เลเน่ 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 เลเน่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  เลเน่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  เลเน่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  ไปแล้วไปแล้ว
อย่าไปกัดหางไอ้ดิ๊กมานะอย่าอย่าไม่เอาไม่เอา
โอ้ไอ้ดิ๊กไอ้ดิ๊กหางยาวเลย
อืมทำไมทำไมไอ้ดิ๊กไม่มีหาง ไอ้ดิ๊กมันไม่มีหางไงอ๋อไอ้ดิ๊กมันไม่มีหางไงอ๋อให้ดูไอ้ดิ๊กให้ดูไอ้ดิ๊กไม่มีหาง
จับหางมันก่อน
อืมให้ดูไอ้ดิ๊กไม่มีหาง มันกัดเอานะ อย่าไปจับหางมันกัดเอาหรอก เออเออไปจับหางมันใช่ป่ะ
ไอ้ดิ๊ก
อืมหนูมีหางไงอ๋อไอ้ดิ๊กไม่มีหางหนูมีหาง อ๋ออ๋อเนี่ยไอ้ดิ๊กไม่มีหางไงให้ดู
เงียบ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ฮะ
อืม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  ไม่ เออ ไปเพิ่งจะกลับมาเนี่ย ไอ้ดิ๊กไม่มีหาง อ๋อไอ้ดิ๊กไม่มีหาง